นี่พี่น้องโอ้อีหยังอันนี้ลามอีหยังนี่บ่าวตุ๊กตานี่พี่น้อง
ลาม
โอ้ดำปีๆเลยพี่น้องเอ้ย
ลามปริศนา
นี่มา มาลุ้นนำกันพี่น้อง
ลามปริศนามัน
อาหารเมนู เมนูพิสดารเนาะพี่น้องเนาะเมนูอ่าอันนี้บ่าวสีเทียนใส่กระทะอันนี้หันอาหารบ่ได้ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้ออาหารเย็นเด้อเย็นแล้วนี่อ้าวอ้าวอ้าวบ่ออกอ้าวพี่น้องโอ้โอ้ละนี่นี่มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่อ่ะเบิ่งนำกันโอ้
โอ้ย
<laughs> ปิวเลยปิวพี่น้องปิวเบื้องนี้นำนี่ <laughs> อ่ะนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ใบเทียนมักลามแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อมักลามเป็นโตเด้อนี่เอ้ยเออหมดแล้วพี่น้องหมดแล้วอืมหอมๆพี่น้องนี่นี่หนูเป็นโตพี่น้อง <coughs> บาง เอฟ ซี ว่าใบเทียนเป็นหยังคือบ่สับถ้าเฮาสับเฮาก็สิแสดงบ่งามพี่น้องแบบนี้หั่นเพราะว่าใบเทียนกินท้ายคลิปบ่ได้กินซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่า <coughs> แบบเฮาเวลาเฮาโซนี่ เอฟ ซี ก็สิได้เห็นชัดเนาะว่าเออเป็นหยังแม่นหยังเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้หนูหนูพี่น้องหนูอันนี้ปลากระป๋องพี่น้องปลากระป๋องหรือว่าปลาติดคุกเนาะพี่น้องเนาะอันเดียวกันเนาะนี่พี่น้องเอ้ย
บอกเลยมีแจ่วนำพี่น้อง
นี่กับแจวสูตรบาซิเทียนนี่ยังบ่ได้แจกขายเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ได้ขายเด้อนี่ยังบ่ได้ขายเนาะใบเทียนกำลังลองซื่อๆพี่น้องนี่นี่พี่น้องโอ้ลามหนูลามหนูพี่น้องเอ้ยโอ้โตสามโตพอได้พี่น้องเอ้ยนี่นะมาแซ่บๆนำกันเลยมื้อนี้บ่มีหยังหลากหลายพี่น้องนี่เอาละ
กระโดดกระโดด
นี่เฮ็ด
มาเด้อมาเด้อลูกหลานกินข้าวนำแม่เด้อกินข้าวตอนเช้า
มามื้อนี้กินข้าวนำบาเซียนแซ่บๆพี่น้อง
ไปหลับเลย
แซ่บคือเก่า มาเด้อ เอฟ ซี สกูสคนมากินข้าวนำบาวตุ๊กตากินตอนเช้าพี่น้อง
มาโอ้เอาเลย
แซ่บ
แซ่บเลยพี่น้องเลยอืมเยี่ยม
มามันเยอะเลยบ้านมันเยอะ
จ้าวีเช็ด เอากินได้ไหมนี่ อ่ะ
ไม่รู้
คือห้าง
พอกินได้ไหมบัดไอ
จะให้นั่งของงอย ใช่
อาจารย์มักเจ
มัก เว้ยจัดจ้ะ
เออ
งวยกะอีน่ะไอ้ดอกนั่น ทางอยากจ้า เยอะ เงินอู้ จำดุ
หน้าคักบัดตำลึงเนี่ยเฮิมตึงกลุ่มใกล้เลย ก็ได้เลยเฮ้ยอืม
ลืมพาย
อืมน่าจะเป็นไม้ เกาะนะ จบลุกเห็นไหม
อ้าวเรามักเลยนะ คือวัน
จ้ะ ดูหมอ ไปหวัน
มีไฟคลิก
ไปกิน
ตื่นนะ
อืม
หัวแรก
หนังห้วน
นี่ไม่หวนหัวแรก นี่แหละเกลียดแม่ แซ่บบ่แม่
อร่อยมาก
อืมอร่อยมากพี่น้องแม่วะ
ปั่นชอบพูดนะแต่บนชอบพูดมันบอกทราบในลำ นั่นมันตัดได้พอครับเยอะครับเลย เลยไปเลย ที่ที่ปักมันอะไรที่ เลยตัว
แล้วลงคลิปยาวเลยก็เปิดสั่งได้ ลงตาเออประ เปิด ตัวอย่าง เปิดครับ ตัวอัพ
อย่าเงินก็ไม่ตอกเรียกกันเนี่ย เออจนลำบากตันแล้วนะนะนะ เลยเบื่อยังดึงว่าครอบครัวป่ะเดี๋ยว เราเริ่มเริ่มอยู่ ไล่เหรอเยี่ยมเลย ยางานยายา งอนแบบน้ำงอนบันกับบันตา
จะแสดงนั่งหยิบยำนั่งยิบเอา แจกนะเปิ้นเปิ้นแจก
อันเหรียญรัง ได้ได้ได้ งอน ตาเนี่ยอันเนี้ยเรื่องนี้ น้ำมัน
เดี๋ยว
ก็ก็มาทำเลย คือว่าก็แบบ
เจียนฉลองเรา เองเป็นว่าไอ้ช้อน เจียนโน่นเปิด
ก็มาก็มานำมา ก็
ส่วนเข้ากันเลย
ไม่อันพอตึกกัน จูงหูนกเทียน บึกมาอยู่มักนอง กินดอง
แดงแหงอยู่
กินแดกกินใช้ปูน น้ำยายชอน
เว้ยสิปูน
ใช้ปูนมาจำตัวโครง
มาเมืองนอง เมืองนองเว้ย
เนี่ยฮะโรยประไปจำชัดเลย ชาวเวียดนาม ไอ
เอ
โรยมาไป
อีอีอันไทยซันต้ากับเพื่อน ก็ไม่แยก
อืม <coughs> อืม อ้าวพี่น้องคลิปนี้ขอจบตอนนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามเอ้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีอ่ะบ๊ายบาย